สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูตาลนะคะ ครูจงรักชิมพีครูกศนตำบลสระแก้ว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในสาระการเรียนรู้พัฒนาสังคม ในรายวิชาการเงินเพื่อชีวิตหนึ่ง ในระดับประถมศึกษาบทที่สอง การวางแผนการใช้เงิน เรื่องประเมินฐานะทางการเงินของตนเอง เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ สาระการเรียนรู้พัฒนาสังคมรายวิชาการเงินเพื่อชีวิตหนึ่ง สคหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง ระดับประถมศึกษา บทที่สอง การวางแผนการเงินเรื่องประเมินฐานะทางการเงินของตนเองนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องวางแผนการเงิน วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้คนเราใช้เงินในการดำรงชีพมากขึ้น จนทำให้หลายครอบครัวเกิดปัญหาเงินไม่พอใช้ เราจึงจำเป็นต้องวางแผนการเงินเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งในที่สุดแล้วอาจช่วยสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้เราได้ด้วย โดยเริ่มจากการประเมินตนเอง เพื่อให้ทราบฐานะการเงินและรู้จักการใช้จ่ายของตนเอง ผ่านการจดบันทึกรายรับและรายจ่าย แล้วตั้งเป้าหมายการเงินให้สอดคล้องกับฐานะการเงิน และความสามารถของตนเอง รวมไปถึงรู้จักการออมและระบบของการออมเงินต่างๆ การวางแผนการเงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถจัดการชีวิตอย่างเป็นระบบนะคะ ให้มีรายได้เพียงพอกับรายจ่าย มีเงินใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน มีเงินออมไว้ซื้อสิ่งของต่างๆ หรือการลงทุน รวมไปถึงมีเงินไว้ใช้จ่ายยามแก่ชรา ประเมินฐานะการเงินเป็นขั้นตอนแรกในการวางแผนการเงิน โดยเริ่มจากการพิจารณาว่าเรามีฐานะการเงินในปัจจุบันเป็นอย่างไร ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจในสถานะการเงินของตนเอง และสามารถวางแผนการเงินสำหรับอนาคตได้ การประเมินฐานะการเงินสามารถทำได้หลายด้าน ซึ่งแต่ละด้านจะมีเครื่องมือที่ช่วยประเมินแตกต่างกันไป การประเมินฐานะการเงินสามารถประเมินฐานะการเงิน โดยคำนวณหาความมั่งคั่งสุทธิ ซึ่งก็คือมูลค่าที่เหลืออยู่หลังจากที่นำทรัพย์สินทั้งหมด ลบด้วยหนี้สินทั้งหมด ความมั่งคั่งสุทธิจะบอกฐานะที่แท้จริงของเราว่ามีสินทรัพย์ที่เป็นของเราจริงๆเท่าไหร่ โดยสามารถคำนวณความมั่งคั่งสุทธิได้ตามขั้นตอนดังนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ จากการมีสินทรัพย์นำสินทรัพย์มาลบกับหนี้สิน เราก็จะได้ความมั่งคั่งสุทธิค่ะ ประเมินฐานะการเงิน หนึ่ง คำนวณมูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดที่มีอยู่ โดยจดรายการสินทรัพย์และมูลค่าของสินทรัพย์นั้น ตัวอย่างของสินทรัพย์ได้แก่ เงินสด เงินฝากธนาคาร สลากออมทรัพย์ พันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้ กองทุนรวม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ที่อยู่อาศัยรถยนต์ เสื้อผ้า เครื่องประดับ ซึ่งหากเป็นสินทรัพย์ที่สามารถขายได้ ให้ใช้ราคาตลาด ราคาซื้อขายในปัจจุบัน เป็นมูลค่าของสินทรัพย์นั้น สอง มูลค่าหนี้สินที่มีอยู่โดยจดรายการหนี้และจำนวนที่ค้างจ่ายตัวอย่างของหนี้ได้แก่ บัตรเครดิต หนี้ซื้อสินค้าเงินผ่อน หนี้บ้าน หนี้รถยนต์ สาม คำนวณความมั่งคั่งสุทธิ เมื่อได้มูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดแล้ว ให้นำไปหักออกจากมูลค่าหนี้สินทั้งหมด ส่วนที่เหลืออยู่ก็จะเป็นความมั่งคั่งสุทธิ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ สมมุติว่าเรามีเงินสด สี่หมื่นห้าพัน บาท เงินฝากออมทรัพย์ ห้าหมื่น บาท ตั๋วแลกเงิน สองหมื่น บาท หุ้นกู้ สองหมื่นห้าพัน บาท ธนบัตรรัฐบาล ห้าหมื่น บาท สลากออมสิน หนึ่งหมื่น บาท กองทุนรวม สามหมื่น บาท ประกันแบบสะสมทรัพย์ สองหมื่น บาท บ้านมูลค่า สามล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท รถยนต์มูลค่า ห้าแสนห้าหมื่น บาท สร้อยคอทองคำมูลค่า หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท และของสะสมอื่นๆรวมมูลค่า สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สินทรัพย์ทั้งหมดเมื่อเรารวมกันแล้ว เราจะได้เป็นเงิน สี่ สี่ล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเราลองมาดูหนี้สินนะคะ หนี้สินบัตรเครดิต สองหมื่น บาท บัตรเครดิตกดเงินสด สามหมื่นสองพัน บาท แชร์ที่ยังส่งไม่ครบ สี่หมื่นห้าพัน บาท เงินกู้ซื้อบ้าน สามล้านหกหมื่น บาท เงินเช่าซื้อรถ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา สี่หมื่น บาท รวมมูลค่าหนี้สิน สามล้านหกแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาท น้องๆลองสังเกตดูนะคะ จากที่เราได้บอกรายการการคำนวณนะคะ เราก็จะเห็นว่าสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีนะคะ ก็จะเป็น สี่ล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท นำมาลบกับหนี้สิน หนี้สิน สามล้านหกแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาท เราก็จะได้ความมั่งคั่ง สุทธิทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จากการที่เราคำนวณความมั่งคั่งสุทธิของเราแล้วนะคะ การประเมินฐานะการเงินของตนเอง เพื่อให้ทราบฐานะการเงินในปัจจุบัน ใช้ข้อมูลดังกล่าวเพื่อกำหนดเป้าหมายการเงินในขั้นตอนต่อไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถหรือการไปลงทุนต่างๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะจากการเรียนรู้ในการวางแผนการใช้เงินนะคะ หวังว่าน้องๆทุกคนจะได้รับความรู้ในการวางแผนในอนาคตเพื่อในการใช้จ่ายของตนเองนะคะ ขอบคุณค่ะ